พาไปติดตามข่าวต่อไปค่ะ นับได้ว่าเป็นเกียรติสำหรับจังหวัดจันทบุรีนะคะสำหรับคุณ Teddy Sheringham ค่ะ ซึ่งเป็นอดีตยอดนักเตะศูนย์หน้าจากทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ก็ได้เดินทางมาสอนทักษะการเล่นฟุตบอลแบบมืออาชีพให้กับน้องๆเยาวชนจาก ยี่สิบหก จังหวัดที่จันทบุรีค่ะ ช่วงเช้าวันนี้นะคะที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัด พี่น้องชาวจันทบุรีก็ได้มีโอกาสให้การต้อนรับอดีตศูนย์หน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ คุณ Teddy Sheringham ค่ะ ที่ได้เดินทางมาเปิดคลินิกฟุตบอลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สโมสรลิเวอร์พูลภาคตะวันออก โดยมีนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลนะคะ อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัด ที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานเปิดโครงการ โดยโครงการดังกล่าวในทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ได้มีการสนับสนุนงบประมาณให้บริษัทเฟรดแอร์เฟสติวัลจำกัดนะคะ แล้วก็สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อมอบกิจกรรมพิเศษให้เยาวชน รุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีค่ะ ที่จะได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์จากนักเตะระดับตำนานนะคะ จากสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมกับโค้ชมืออาชีพ ที่ได้รับรองมาตรฐานค่ะ โดยบริษัทสปอร์ตไทยบาวาเรียฟุตบอลจำกัด มาร่วมลงสนามด้วย มาร่วมถ่ายทอด ทักษะฟุตบอลให้เยาวชนอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยจังหวัดจันทบุรีก็ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในภาคตะวันออกค่ะ โครงการดังกล่าวมีเยาวชนจาก ยี่สิบหก จังหวัดนะคะ ประกอบด้วยจังหวัดจันทบุรี ฉะเชิงเทรา สิงห์บุรี สระบุรี สุพรรณบุรี ชลบุรี สมุทรปราการ นครนายก ระยอง สระแก้ว กรุงเทพ นครสวรรค์ ปราจีนบุรี สมุทรสาคร อุทัยธานี สมุทรสงคราม ตราด ชัยนาท ราชบุรี อ่างทอง ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม และก็กาญจนบุรีนะคะ เข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้พบกับนักเตะระดับตำนานของโลกค่ะ อดีตศูนย์หน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาให้คำแนะนำ แล้วก็ฝึกซ้อมในรูปแบบต่างๆ ทั้งสี่ฐานการฝึกซ้อมนะคะ ได้แก่การเลี้ยงบอล การรับส่งบอล การจับบอล แล้วก็ยิงประตูค่ะ โดยทางทีมงานก็ยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ได้มีโอกาสถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นจากคุณ Teddy Sheringham ด้วย แบบใกล้ชิดเลย ก็สร้างความประทับใจให้กับน้องๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ